เพื่อนๆคิดว่าโรมมิ่งที่ดีควรเล่นแบบไหนครับ
ดูแล carry ให้ได้อย่าให้ตาย
แต่โรมมิ่งในการแข่งขันเขาเล่นกันแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ และก็แบบนี้ครับ
เชฟยังดูอ่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสู้ดับแก้ทางด้วยฮีโร่แทงเยอะจะมีเทคนิคการเล่นยังไงให้ชนะ
เฮ้ย
โดยรวมไปถึงการที่เพื่อนๆของคุณเจอศัตรูดักพุ่มบ่อยๆ ฮีโร่ตำแหน่ง offlane ควรมีวิธีการดับแก้ทางอย่างไร ซึ่งเทคนิคทั้งหมดนี้ได้จากการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ APL 2024 จะมีอะไรบ้างมาดูครับ โดยผมขอเริ่มจากการดับแก้ทางฮีโร่ศัตรูถึกๆของตำแหน่งโรมมิ่งครับ อย่างที่เพื่อนทราบกันครับว่า ถ้าเป็นตำแหน่ง carry อาจจะหยิบไฮเตะเพื่อมาสร้างความเสียหายจริงละลายแทงได้ และถ้าเป็นตำแหน่ง mage ก็จะหยิบอิกกี้เพื่อมาสร้างความเสียหายเวทต่อเนื่องใส่แทงได้ แต่ถ้าหากเป็นตำแหน่งโรมมิ่งล่ะครับ จะหยิบแทงมาฆ่าแทงก็ไม่ได้ จะหยิบ fighter มาฆ่า tank damage ก็อาจจะยังไม่พอ ซึ่งตัวแก้ทางที่นักแข่งมักใช้คือเอนโซครับ
แล้วมันแก้ยังไงอะ
ก็เนื่องจากระยะการยกจาก skill 2ของเอนโซอยู่ที่ประมาณ 5 เมตร ซึ่งเหมาะอย่างมากกับการใช้ยก fighter หรือแทงที่มีระยะประชิด โดยเพื่อนสามารถจับยกแทงให้ทีมเรามารุมตีแบบนี้ได้
โอ้ยน่าสงสาร
หรือว่าจะจับยกแทงไม่ให้หนีเข้าป้อมแบบนี้ก็ได้หมดครับ
เฮ้ยน่าสนใจ
ขอมาต่อเทคนิคการเล่นสจวตยังไงให้รับมือทีมที่มีแทงกันเยอะได้ครับ อย่างที่เพื่อนทราบกันครับว่าสจวตเป็นฮีโร่ carry ที่ละลายแทงได้ไม่เก่งเมื่อเทียบเท่ากับ carry ตัวอื่น
อันนี้ใครๆก็รู้
แต่ทว่า skill หนึ่งยิงปืนของสจวตสามารถยิงทะลุฮีโร่ทุกตัวได้แบบไม่ลด damage และยังสามารถลด cooldown skill จากการโจมตีปกติในสภาวะเสริมพลังได้อีกด้วยครับ
แล้วมันทำไม
ซึ่งเพื่อนๆสามารถใช้ Ultimate Skill พร้อมกับโจมตีปกติใส่แทงที่อยู่ด้านหน้า โดยในระหว่างนั้นให้เพื่อนๆโฟกัสยิง skill หนึ่งใส่ตัวบางๆที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งจากการตีปกติลด cooldown ทำให้ใช้ skill หนึ่งยิงต่อได้เรื่อยแบบนี้เลยครับ
ร้ายกาจ
นอกจากนี้ตอนท้ายของ fight สจวตยังใช้ combo สวนกลับจนเก็บ quad kill ได้อย่างสวยงาม โดยการ combo สุดท้ายนี้ถ้ารีบกด Ultimate Skill แล้วรอชาร์จยิงด้วย skill หนึ่งแบบนี้จะมีโอกาสโดนยิงสวนกลับตายได้ ดังนั้นจึงแนะนำให้เปิดด้วยการโจมตีปกติหนึ่งทีก่อน ตามด้วย Ultimate Skill แล้วค่อยกด skill หนึ่งที่ยิงออกมาได้อย่างรวดเร็วจากสภาวะเสริมพลังแบบนี้จะมีโอกาสสังหารได้มากกว่าครับ
จดแป๊บ
สุดท้ายนี้ถ้าหากเพื่อนๆเจอตัวล้วงอย่างลิกเตอร์ เพื่อนๆสามารถให้ offlane ดับแก้ทางด้วยโอเมนได้ โดยที่นอกจากสู้ตัวตัวจากการมี skill 2ลด damage 3สีของลิกเตอร์ได้แล้ว ยังมี skill จับไม่ให้พุ่งเข้ามาล้วง carry ทีมเราอย่างสถานการณ์นี้ได้อีกด้วยนะครับ
เลิศนะ
หรือถ้าหากต้องการรับมือกับฮีโร่ที่มี mobility สูงๆอย่างลิเลียนา การดักพุ่มแล้วเล่นจังหวะทีเผลอด้วยการ combo flicker สร้างซีซีต่อเนื่องของเทนก็เป็นเทคนิคที่ไม่เลวเลยนะครับ เห็นไหมครับเทคนิคดีจากการแข่งสามารถนำมาปรับใช้การลง rank ปกติได้เยอะเลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ